Zona เคยเล่าไหมนะว่าครั้งแรกที่ Zona ฟังเพลงนี้ ในช่องพี่เอกอะ Zona แบบว่า <gasps> พี่เอกแต่งเพลงภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย <gasps> แต่พอ Zona ฟังไปถึงตรง ตัวนะどこだろうตรงอันเนี้ย <laughs> さあトシピカチュウセニカメって <laughs> Zona ก็เริ่มแบบว่า เนื้อเพลงมันคุ้นๆยังไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้เรื่องเลยมีปิกาจูด้วย <laughs> ฟังไปสักพักแล้วรู้สึกแปลกๆเรียกว่ารู้สึกคุ้นเคย <laughs> รู้สึกคุ้นเคยกับแบบว่า เนื้อเพลงที่ผ่านเข้ามา ในหูและหัวใจของ Zona <laughs> แล้วก็ のび太静香ドラえもんジャイアンできすぎでスネをします。